วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง จัดพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณี เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง พระโกศัยเจติยรักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ร่วมกับเทศบาลตำบลช่อแฮ จัดประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม โดยมีพระโกศัยเจติยรักษ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอดุลไหลทุ่ง นายกเทศมนตรีตำบลช่อแฮ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในงานมีพิธีสงฆ์และเวลา เจ็ดนาฬิกา มีขบวนฟ้อนรำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาของคณะกมนียาภรณ์และคณะสงฆ์นำโดยพระโกศัยเจติยารักษ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง แปรแถวบนลานพระธาตุช่อแฮ เดินลงจากบันไดสิงห์ เพื่อรับการใส่บาตรของพุทธศาสนิกชน จนถึงบริเวณประตูซุ้มวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง โดยมีประชาชนเข้าร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะในครั้งนี้ได้ปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด
สมาร์ทอะ